สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เพชร คุณัช จ่างสี หัวข้อข่าวในวันนี้ ประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับเยาวชน Thailand New Gen Inventor Award 2025 สำนักงานวิจัยแห่งชาติวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ขอเชิญนักเรียน นิสิต และนักศึกษา ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับเยาวชน Thailand New Gen Inventors Award 2025 iNewGen Award 2025 ชิงเงินรางวัลพร้อมทั้งเกียรติบัตร วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนที่มีความสามารถพิเศษในการประดิษฐ์ คิดค้น วิจัย และนวัตกรรม ได้ใช้ศักยภาพในการสร้างสรรค์ และพัฒนานำสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์และพัฒนาต่อยอด ไปสู่การใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ครับ ระดับในการประกวดมีทั้งมัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษาครับ ประเภทนะครับ มีทั้งการเกษตร อาหาร สุขภาพและการแพทย์ พลังงาน วัสดุและเคมีชีวภาพ สุดท้ายครับ การท่องเที่ยว สมัครและส่งผลงานได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2567 รางวัลการประกวดนะครับ มีทั้งถ้วยรางวัล iNewGen Award ตามกลุ่มเรื่องเลยครับ แล้วก็มีทั้งเหรียญรางวัลพร้อมทั้งเกียรติบัตรและเงินรางวัลอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ติดต่อ 02 579 1370 ต่อ 507 หรือว่าต่อ 525 ก็ได้ครับ Facebook New Gen Inventors จบข่าว ผม เพชร คุณัช จ่างสี รายงานครับ สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆ ได้จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้